โอเค สวัสดีท่านผู้ชมชาวเกมเมอร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดที่เพิ่งออกมาชุดล่าสุดนะครับ ก็คือ VGT GBT 13 นะครับ ที่เพิ่งออกมาเมื่อตะกี้นี่เลย แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 22 เมษายนนะครับ ก็ วันที่ชุดนี้ออกโอเคชุดนี้จะเป็น complete set ของ GCP 13 ครับ ที่เพิ่งออกไป ผมเปิดไปแหละ แต่ ตรงนั้นผมไม่สามารถถ่ายได้นะครับเนื่องจากว่า ไม่ว่างนะครับ ก็ก่อนจะไปเปิดบล็อกกัน ไม่ใช่เปิดบล็อก โอ้เปิดกล่องนะครับ ก่อนจะไปเปิดกล่องกันก็ขอพูดไปก่อนนะว่าทำไมผมไม่ค่อยลงคลิปช่วงนี้นะครับ คือ ช่วงนี้พูดง่ายๆเลยคือผมไม่ว่างนะครับ ผมมีงานต้องทำค่อนข้างเยอะ ก็มีแบบว่า ขายการ์ด ขาย Vanguard นี่แหละในกลุ่มซื้อขายในเฟซบ้าง ก็มีตอนนี้ติดทำ map Minecraft อยู่ครับ ก็ กำลังทำอยู่แหละ ถ้าเกิดเสร็จเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูกันแล้วกันนะครับ แล้วก็คือบางทีอย่างเงี้ย ผมมีเวลาถ่ายคลิป แต่ผมก็อยู่คือบางทีก็ขี้เกียจแบบว่าขอพักหน่อยแล้วกันมานั่งเล่นเกมอะไรเงี้ย คือนี่ก็มีคอนเทนต์หลายอย่างอยากจะทำนะ แต่ว่ายังไม่ว่างนะ แล้วก็คือผมเพิ่งยกเครื่องคอมใหม่ด้วยแหละ เรียกว่ารีคอมอ่ะพวกโปรแกรมตัดต่อคลิปอะไรอย่างงี้ของเก่ามันโหลดกลับมาไม่ได้นะ เหมือนมันไม่มีตัวอะไรของมันสักอย่างนึงก็แหละไม่รู้นะ แต่ผมมีโปรแกรมตัดต่ออันใหม่แล้วแหละ ผมมีกล้องอันใหม่แล้วแหละ แต่ยังไม่ชินกับการใช้นะครับ แล้วของใหม่ก็ยังไม่ได้ไปดูที่การใช้มานะครับ ก็ไม่เป็นไร เรา รีวิวไอ้พวกนี้ไปก่อนแล้วกัน คือช่วงนี้ถ้าเกิดจะลงคลิปผมจะลงเกี่ยวกับพวกการนะ พวกเกมอย่างนี้ เกมนี้น่าจะไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่าพวกเกมอย่างนี้ผมก็ไม่น่าจะมีเกมเล่นแหละ เพราะเกมใหม่ๆ แบบอย่าง Resident Evil 3 Remake เงี้ย หรือพวกอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาใหม่ๆ มัน เป็นเกมที่เรียกว่าคุณภาพสูงอะแล้วคอมผมมันเก่ามากแล้วไง ยังไม่ได้ซื้อใหม่สักทีนะ โอเคไม่เป็นไร วันนี้เรามาดู GBT 3 กันดีกว่าก็เมื่อกี้มีการแจ้งไปเนาะว่าทำไมถึงไม่ลงคลิป แล้วก็ต่อจากนี้จะเป็นยังไง โอเค ก็อาจจะมี decklist บ้างแหละ แต่ก็ต้องรอดูในอนาคต ผมอาจจะนั่งแกะเสร็จอะแกะเสร็จแล้วไป ทำ decklist เลยก็ได้โอเคครับ ในกล่องนี้จะมีทั้งหมด กี่ clan วะ ซื้อมาไม่นานด้วย จะมี 5 clan นะครับ มีโกพลาดิน คาเงโร่ ทาจิคาเซ สไปบาเทอร์ แล้วก็เคเดเมนทอนนะครับ อันนี้ที่ผมซื้อกล่องนี้ผมเอาคาเงโร่อย่างเดียวนะครับ โอเค ในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ไอ้กล่องนี้คือผมแกะมาเพราะว่าผมไปซื้ออันนี้มานะ ผมไปซื้ออันนี้มา3ใบ ผมไปซื้อแยกมา ก็ ซื้อมาใส่ deck ก็แหละ แล้วทีนี้ผมไม่มีที่ใส่ไง ผมก็เลยแกะอันนี้มา ไว้อยู่ข้างหลังกล่องนะครับ ก็โอเค ผมซื้อมา4กล่องนะ ก็เดี๋ยวเราจะมา ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะรีวิวกล่อง ผมจะรีวิวแค่กล่องเดียวนะ แล้วที่เหลือผมจะแกะ ดูหลังกล่องให้ดูนะครับ หลังกล่องจะมีสุ่ม4ใบนะครับ ก็จะมี GR คาเง GR Aqua ZR สีฟ้า แล้วก็ ZR สีแดงนะครับ ตอนนี้ผมหวังแค่2อย่างนะ ก็คือ ZR สีแดงแล้วก็ GR คางเงนะครับขวาออกก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอถ้าคางเงครบแล้วอยากออกก็ออกนะครับ เห็นหน้ากล่องนี่เป็นตัวนี้ครับ Liberator แห่งเขี้ยวลำแสงกันโม Excel ถือว่าบริษัทเขาค่อนข้างฉลาดนะครับ ที่เอา 2R มาเป็นหน้ากล่องนะครับ เพราะถ้าเกิดเอา 3R เป็นหน้ากล่องเหมือนชุดก่อนๆเนี่ย มันทำให้การ์ดขาย CP เนี่ยมันขายไม่ออกเอานะครับ เพราะมันฟอยล์เหมือนกันด้วย เนี่ย โอเค ตัวต่อไปนะครับ ราชาเขาทมิฬ Blue Power Agrias ตัวนี้เป็น 2R สไปนะที่ค่อนข้างแรงอยู่แหละตัวนี้ ก็รู้คนเขาบอกกันมาว่าแรงแต่ยังไม่เคยเล่นเลย จัดมายังไม่ได้เล่นเลย ตัวต่อไปนะครับจักรพรรดิองค์ใหม่แห่งการทำลายล้างไกอาเดวัสเตตัวนี้เป็นตัวแงะ circle ของทาจิคาเซนะครับ ก็เป็นสายไกอา เลืมบอกเลยแล้ว BT 3อีกฝั่งหนึ่ง นี่ผมไม่ได้ไม่มีแข่งที่เล่นนะ แต่อาจจะมีเพื่อนฝากซื้อก็โอเคนะ ถ้าเกิดเขาฝากซื้อผมก็จะมาเอามารีวิวให้ดูกันแล้วกันนะแล้วอาจจะ น่าจะต้องแชร์อะไรหลังกล่องกันเออช่างมัน ถือว่าไม่ดีที่พูดแล้วเมื่อกี้แล้วกันเนาะโอเคโอเค ตัวต่อไปนะครับคือมังกรจักรพรรดิผู้พิชิตสวรรค์ Accel Grave Dragon จะบอกว่าคางเงโร่ตั้งแต่แรกขึ้นไปทุกใบเลยนะ มันออกบล็อกละใบหมดของใน CP นะ ซึ่งบอกเลยผมมีหมดแล้ว ซึ่งมีทุกอย่างยกเว้น GR กับ ZR โอเคอันนี้ตัวนี้เป็นตัวของ Blaze นะ แต่มาเล่นกับสาย Overlord ก็เล่นได้แหละ คางเงบล็อกนี้จะเน้นเรื่อง Overlord นะครับ ต่อไปโกบราดินทูริเบเลเตอร์ผู้ทอประกายซาลันกิตเตอร์ skill นี้ถ้าเกิดใครอยากอ่านก็pause อ่านกันนะตอนนี้ผม อธิบายแค่คร่าวๆนะ อธิบายแค่ตัวหลักๆนะครับ ดาบเทวะแห่งแสงอุสากูกวินเฮลิออส ตัวนี้เป็นตัวที่ ตีปิดเกมได้ของสายกูวินของโกพลาดินนะครับ ก็มี skill บวก5,000ตาม rear guard แล้วก็พวกห้ามแล้วก็ห้ามหนึ่งการ์ดด้วย มีสี่ไดด้วย เนี่ยก็ ขี่ม้าแล้วเช็คสี่ไดครับ <laughs> ตัวต่อไปนะเป็น Mix Elemental Coburn ตัวนี้เป็น G Guard K Elemental นะ ที่ก็ผมว่าเป็นอีกตัวนึงที่ก็ค่อนข้างเก่งนะ เก่งน่าจะเก่งพอๆกับไอ้นี่เลยไอ้ตัวเคเล็กอะ ตัวนี้ครับกำแพงกั้น อันทนทานเฮกคาตันกิลเอสอะไรเนี่ย skill ก็เมื่อลงมากาดบาย drop zone ละ3ใบนะครับ แล้ว shield จะบวก10,000เอ้ยไม่ใช่บายดิ เอา3ใบไปเรียงไว้ใต้กองเออกูก็มั่วไอ้เหี้ย Liberator แห่งราชสีห์วัยเยาว์ โรมานุส อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่านเอาเอง Prism Bird ตัวนี้เป็น ทิ้งสไตล์ของทาจิคาเซนะที่เขา reprint ให้ในชุดนี้ จริงๆมันเรียงตั้งแต่ CP แล้วแหละ ออกบล็อกละใบ มังกรคลื่นแสงคาสโมคุส ตัวนี้เป็นเกรด2ยืนหมื่น นะเป็นพวกยืนหมื่นแล้วก็มี skill ปั๊มพลังเลยครับ เป็นของสามัญประจำ deck นะครับ Prospective Starkey อันนี้ ของ Spike Butter นะครับ ตัวนี้ของ Kagero นะครับ Lizard Attacker Conro ก็เป็น skill เข้า soul เปิด7หา Overlord ขึ้นมือหาไม่ได้ soul charge 1นะครับ มังกรกระสุนหนัก Diablo Cannon ตัวนี้ถ้าเกิดตัวมันเป็นขย้ำแหลกนะครับ ถ้าตัวมันต้องติดขย้ำแหลกนะ แล้วถูกขย้ำแหลกกิน ตัวมันจะสเปรย์ตัวเองลง rear นะครับระบบ5,000 Liberator Board Andansian นี่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็น PG ของโกนะครับ Liberator Imperuf Falcon ตัวนี้สามารถแงะล็อกได้นะครับ อัศวินมังกรอินซา อันนี้เป็นของคังเงโร่เบลสนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ไม่รู้ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ เทคยังไม่ได้อ่านเลย นี่เป็น Spike Butter นะครับ Jet Power Dusty คือบางตัวมันไม่ใช่ตัวหลักผมก็จะไม่อธิบายเทคนะครับ เนื่องจากว่ามันทำให้เสียเวลาเนาะอัศวินมังกรนาอิม ของสายเบลสอีกแล้ว นี่เป็นคาเงครับอันนี้เป็นอยู่ในอันนี้บล็อกระบายเลยนะครับของ CP Dragonic Overlord The Destiny ก็ skill ก็แงะล็อกได้นะครับ แล้วก็ เมื่อโดน stride ทับ counter blast 1ยิง rear อีกฝ่ายหนึ่งใบ top 7หา Overlord ขึ้นมือ โคตรดี ตัวเดียวเนี่ย Militant X Dragon อันนี้ไทจิคาเซนะครับ มังกรปืนใหญ่ Heavy Archen อาจากัน Liberator ของโกพลาดิน มังกรไวยาว Little Tyranno ตัวนี้เป็นตัวเริ่มใหม่ทาจินะครับ skill ก็เมื่อโดน sac blast เข้า soul top 4 call 2นะครับ ตัวนี้เคยทำมาใน My Turn นะครับ อัศวินแห่งแสงแดดสาดส่องคารินุส ตัวนี้ก็เอาไว้แก้เอาไว้แงะล็อกนะครับเล่น counter charge ด้วยมีจั่วด้วย Ish กาว Liberator อันนี้ก็เป็นโกพลาดินนะครับ Savage Conjurer นี่ของทาจิคาเซนะครับBurning Horn Evolute นะ ตัวนี้เป็นตัวที่เคยทำมาใน My Turn นะครับไอ้นี่เดี๋ยวผมจะดูผมซื้อมาด้วย เขาทำมาใน My Turn เป็น Full Art มาก่อนนะเหมือนกับว่า เขาจะพีของให้ ในงานแข่งนะครับ ซื้อแข่งได้เลยอะไรอย่างนี้แต่เรื่องจากมันมีเหตุการณ์โลกนะ มันก็เลยไม่ได้แข่งเนี่ยผมซื้อมา อันนี้ผมซื้อตอนที่เขาให้สั่งในเว็บนะ อยากเก็บหรู ยี่อยากเก็บ deck หรู <laughs> ตัวนี้มี skill ที่ว่าเมื่อลง rear จ่าย1 soul blast โชว์ Overlord บนมือหนึ่งใบ จากนั้นยิง rear guard คู่แข่งหนึ่งใบที่อยู่ในแถวเดียวกับตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกพลังตามจำนวน damage คู่แข่ง Doombringer High Flame ตัวนี้เป็น key หลักหนึ่งตัวของ Overlord นะครับ ก็ เป็นตัวเก็บ Overlord ลงใต้กองนะไปทำ loop Fake Bomber นะครับอันนี้เป็นของสายชาร์จ Spike Laser Black Guard ของ Spike อีกแล้ว Power Flicker อันนี้ก็ทำอะไรได้ไม่รู้ จอมวางแผนผู้เลือดเย็น Cunning Brain ตัวนี้เป็น PG Spike นะครับที่ผมคิดว่ามันเก่งนะ มันต้องมี loop ของมันแหละ มันใช้ยากอยู่แต่มันต้องมี loop ของมันแหละแต่ผมยังไม่ได้ศึกษามานะครับก็ มังกรทมิฬเลเวนเพรธาตัวนี้ก็เคยทำมาใน My Turn นะ My Turn เคยทำมาให้อยู่ ก็เป็นตัวโดนกิน ใช่ไหมโดนกินจากนั้นก็ โดนกินถอด soul หนึ่ง call ลง rear แล้วก็หงาย dam หนึ่ง เคโกลฮิตเตอร์ดากอนตัวนี้เป็นเกรด2สามารถประจำได้ของคังเงโร่นะครับ ก็ใส่ Overlord มี skill ที่บวกพลัง 2,000 ตามจำนวน damage คู่แข่ง ซาเวตเรนเจอร์ ทำอะไรได้ไม่รู้ มังกรกระสุนปลายสเปสเปรดอมันกา อัศวินแห่งแสงตะวันฉายซาโลนิอุส อันนี้เป็นตัวที่ว่าเมื่อ van โดนตีครับ ใช่ไหม เมื่อ van โดนตี เอาตัวมาเข้า soul ป่าวะ ใช่ใช่เอาตัวมาเข้า soul จากนั้นเปิด top สอง call การ์ดลงช่องการ์ด มังกรร่อนกลาดีโมกาย อยากจะทาติคาเซเล่นเหมือนกันนะ แต่คือผมไม่มีเทคนิคอนนะครับ เจ็ตมอเตอร์โดสดี้ครับ รีคูเพเรตดราโกคิด ของคางเงโร่นะครับ มีจัวบวก1,000อะไรมันก็ไม่รู้ อันนี้เป็นดาวยักษ์ Rising Great Star นะ เป็นฐานใหม่ของ Spy Butter นะครับ แต่ตัวจริงตัวนี้ไม่ยืน van หรอกลง rear ดีกว่า From Cheetah อันนี้เป็น Spy Butter นี่ก็ Spy Butter Mega Instructor ทำอะไรได้ไม่รู้เนี่ย คือก็ได้ป่ะ ผมทำแบบ Minecraft อยู่ตอนแล้ววันลงอ่ะ ของ Minecraft เนี่ยเขาอัปเดตตอนเที่ยงคืน ทุกวันพุธนะครับ เป็นอัปเดต snapshot ใหม่ทุกวันพุธนะครับแล้วคือมันคือวันนี้ไง คือวันนี้ไงก็ดีแค่ดีดีเลย very good ผมนี่บอกแล้วนะว่าอิ่มเลยนะครับ ช่วงเช้า ช่วงกลางวันมานั่งทำ Minecraft นะครับ ช่วงไม่ใช่ช่วงกลางวันมานั่งทำ Vanguard นะครับกลางคืนนั่งทำ Minecraft โอ้ชีวิตดีดี ดัลลี่สคีเมอร์ตัวนี้เป็น draw trigger ตัวใหม่ของ Spy Butter นะครับ ก็มี skill ยัด soul 3,000 ติดดัลลี่ด้วย Plot Me Liberator เป็นคีติดลิเบอร์นะครับ ดัลลี่สไตรเกอร์นี่เป็นของดัลลี่ Liberator Jackie Rabbit อันนี้เป็น heal trigger แบบใหม่นะครับ ที่เป็น heal มี skill ที่ว่าใบตัวเองกับ heal อีกใบหนึ่งแล้วจากนั้นก็หงาย dam หนึ่งหรือ soul charge หนึ่งนะครับ skill ทำงานตอนเรียก G guard ด้วยการ์ดใบนี้ Dragon Dancer Tara อันนี้เป็นก็ skill เหมือนกันนะครับ แต่เป็นของคังเงโร่ นี่ก็ Convalescence Onit อันนี้ก็ skill เหมือนกันแต่เป็นของทาจิ ดัตลี่เชียลินซี่ อันนี้เป็น heal ก็ heal สามารถประจำ deck นะครับธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งก็ติดดัตลี่นะครับเออติดไปทำไมวะเออไม่รู้เหมือนกันท่านผู้ชม อันนี้เป็นของใช้ rate C ของคังเงโร่นะ Fire Chase Dragon ตัวนี้มี skill ที่ว่าเมื่อ เมื่อเห็นไอ rear guard ศัตรูข้างหน้ามันตาย ทำลายตัวมันเองนะครับ จากนั้นก็ทำลาย rear guard ข้างหน้ามันทั้งหมด ถามว่าทำไมถึงทำลายข้างหน้ามันทั้งหมด ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันนะ แต่พอผมคิดไปคิดมา อ๋อ ที่มันใช้คำว่าทั้งหมด เพราะมันไม่เลือก target ครับ มันไม่เลือก target จากนั้นก็คือพวกรีทรง resist นี่คือปลิวเลย ต้องใช้เทคแบบว่าไม่รับเทคต้องเป็นพวกยืนไม่รับเทคเท่านั้นแหละถึงจะ ไม่โดนนะครับ โอเคหลังกล่องนะครับ หลังกล่อง มาดูกันว่าจะเป็นไร มาแล้วครับ มังกรจักรพรรดิผู้พิชิตสวรรค์ Dragonic Overlord The Purge ตอนนี้มันมี skill ที่ว่าตัวมันจะเช็คตามจำนวน damage คู่แข่งนะ สมมติคู่แข่งเขามี5 dam เงี้ยเราก็เช็ค5ใบ แต่ถ้าเขามี dam เดียวเราก็เช็คใบเดียวนะ บอกไปก่อน จะใช้ก็ระวังหน่อยแล้วกัน ตัวนี้มี skill ที่ว่าหงาย G Zone 1ใบนะครับ จากนั้นเอา Overlord บนมือ1ใบเนี่ยเสียบเข้า soul แล้วก็ยิง dam คู่แข่ง1แล้ว trigger ใบนั้นไร้ผลนะครับ เดี๋ยวปอลอยิงได้แค่4ไป5นะครับ ยิง5ไป6ไม่ได้นะ ใครยิง5ไป6ก็เหนียวแม่งเลย <laughs> หยอกหยอกไปผ่านได้กับกล่องแรกนะก็ทั้งหมดก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทีนี้เรามาระเบิดที่เหลือกัน ระเบิดที่เหลือดูกันนะครับ ว่าหลังกล่องมีอะไรโอเค อันนี้กล่องที่2นะ กล่องที่2นะ แกะซีลก่อนอึ๊บ มาแล้วครับ หลังกล่อง เซโรดากอนแห่งเพลิงนรกดรักมาเป็นตัวที่ผมอยากได้มากๆ แต่มีอยากได้กว่านี้อีกก็คือ แบบปั๊มทองนะครับ เพราะว่าใน กล่องนี้เนี่ยจะมีแบบปั๊มทองให้ด้วย แต่มัน ทั้งประเทศออกมี100ใบนะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างก็หายากโคตรๆโอเคงั้นก็ ผมก็ไม่เอาแล้วกัน ผมว่าแค่นี้ก็สวยแหละ ผมไม่ได้กะเอาหรูอะไรมากมายนะ ผมมีเล่นก็โอเคแล้วอะ ถ้าเกิดจะจัดหรูก็คือแบบว่าโอเคมันมีคนแชร์ด้วยมีอะไรอย่างงี้แบบเราออกนิดๆหน่อยๆโอเคแล้วก็ออกนะแต่ถ้าเกิดให้แบบผมซื้อของหรูราคาเต็มๆที่ผมไม่เอานะครับ <laughs> ผมไม่ซื้อ แน่คือผมบอกนะพวก GR หรือ ZR พวกเนี้ยตั้งแต่เล่นแวนมาผมยังไม่ได้ซื้อเลย เอ้ย G G G ZR มันก็มีแค่ชุดนี้ชุดเดียวแต่นั่นแหละแต่เรียกว่า GR เนี่ย ผมจะรอ BT นะครับผมขี้เกียจไป นั่งหาเนาะ มาหลังกล่องที่3นะครับเคมาอีกแล้วนะสำหรับ The Perk The Perk ก็อีกแล้วที่นี่จะอ่าน The Perk หรือ The Perk ก็ได้นะแต่ผม เรียก The Perk แล้วกัน โอเค มันติดปากมากกว่าคือ มันอาจจะเรียกว่ามันอาจจะอ่านว่า The Perk แหละแต่ผมติดปากว่า The Perk มากกว่าไง คือเหมือนกับมันเป็นการที่ผมไปเจอตัวไปดูการ์ตูนของแวนญี่ปุ่นครั้งแรกแล้วผมไปเจอตัวนี้เนี่ยผมก็ อ่านตามที่ผมอ่านครั้งแรกนะคือผมเรียกครั้งแรกว่า The Perk ไงแล้วมันติดปากก็เลยเรียกมาเรื่อยๆแล้วกัน แค่ไปสุดท้าย มาแล้วนะครับจอมนาวาแห่งคลื่นข้างอเล็กซานดรอสนะตอนนี้เป็น GR Aqua นะที่เก่งพอสมควรนะเอามาใช้ตอนต้นเกมก็เก่งครับเอามาใช้ตอนปลายเกมก็เก่งนะครับ โอ เคหลังกล่องก็น่าจะออกมาประมาณนี้นะครับ มีตัวนึงที่ไม่ออกนะก็คือ ZR สีฟ้านะแต่ แล้วแต่ผมจริงจังสีแดงมากกว่า ครับมาแล้ว ก็ได้ตามนี้นะครับได้ของตามนี้นะครับก็ โอเคเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่อง rate นิดหน่อยนะครับอันนี้ผม rate นี่ผมไม่รู้นะผมอันนี้ผมพูดตามที่ผมไปดูเขามาจากหลายๆที่นะอันนี้ผมจะ เพราะถ้าเกิดผมพูดอะไรแล้วมันผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็คือว่า ขอเรียงจัดฉากให้สวยๆก่อน ก็ ในบล็อกนี้เนี่ย กูเรียกบล็อกอีกแล้วกล่องนี้เนี่ย1ลังนะครับ1 carton จะมี24กล่อง ซึ่ง rate หลังกล่องเนี่ยมันจะมี4แบบก็คือ ใบนี้ GR คาเง GR Aqua ZR สีแดง ZR สีฟ้า มันจะมีแค่4แบบนี้นะครับ ซึ่งประเด็นน่ะมันคือว่า1ลังเนี่ย24กล่อง อันนี้เอาตามที่ผมคิดนะ ผมคิดว่า ZR เนี่ยน่าจะออก4ใบต่อ1ลังนะครับจะเป็นสีแดง2สีฟ้า2นะครับ ก็ถามว่าผมรู้ได้ยังไงก็ผมไปดูในเพจยูกิไทเด็กมานะเป็นเพจที่เขาเป็นเพจ pre-order ของนะครับ เป็นเพจ pre-order ของเขาลงบอกนะครับว่าเปิด1ลังครับเปิด14บล็อกเอ้ยไม่ใช่16เปิดมา18กล่อง ZR ยังไม่ออกเลย กลัวว่าจะเป็นคือ18เนี่ยทั้งลังมี24แล้วเขาเปิดมา18แปลว่ามันเหลืออยู่6กล่องครับท่านผู้ชมซึ่ง6กล่องสุดท้ายเนี่ยเขายังไม่ได้พูดออกมาว่ามัน ว่ามีอะไรบ้างคือหลังจากนั้นเขาไม่ได้อัปเดตเพิ่มไง ผมก็ต้องรอดูกันนะว่า rate จะเป็น4หรือ6นะครับ ถ้ามันเป็น4เนี่ยผมจะรู้สึกว่าหล่อมากๆเลยที่เปิดได้ นะครับก็เป็น แต่ถ้าเกิดเป็น6ก็โอเคมันสำหรับคนมือ แบบว่าคนที่เขาอยากเล่นก็ได้หากันง่ายๆเนาะ เห็นใน CP เนี่ยหากันได้คว่ำเลยครับโอเคก็ จบกันแล้วแค่นี้ครับสำหรับคลิป รีวิว GBT 13นะครับอันนี้ผมขอตัวไปจัด deck ก่อนครับแล้วก็เอางี้แล้วกันไหนๆผมก็ไม่ลงคลิปมานานแล้วเดี๋ยวผมจะจัด deck แล้วเอามาถ่ายให้ดูกันเลยแล้วกัน โอเค ครับเดี๋ยวผมก็คลิปนี้จะลงเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวอัดเสร็จกูเอาลงเลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะลงให้ดูก่อนนะแล้วก็คลิปจัด deck อาจจะมาน่าจะตอนกลางคืนหน่อยนะอาจจะประมาณลงมาทุ่ม2ทุ่มไม่ก็ 2-3 ทุ่ม4ทุ่มนู่นเลยนะเพราะว่า ช่วงนี้ผมต้องไปทำงานนะครับอันนี้คือผมซื้อจะบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ผมซื้อมาผมก็ไม่ได้เอามาใช้เลยนะครับผมอาจจะเอามา จัดเป็น list deck ถ่ายให้ท่านผู้ชมนะครับแต่ก็คือผมซื้อมาต้องเอาไปขายต่อแหละเอาไปขายต่อแล้วก็อะไรเขาก็นั่นแหละคือมันเป็นธุรกิจอะ โอเคไม่เกียรติอธิบายแล้วกันพูดไปมันก็ยาว นะครับแล้วก็ปิดแค่นี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่กำลังติดตามตรงนี้นะเพราะก็คือหวังว่าทุกคนจะไม่เลิกดูช่องนี้ไปเนาะเพราะว่า คือผมก็อยากกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูแหละแต่ว่าหลายๆอย่างมันทำให้ผมไม่ว่างนะ ผมก็ไม่ว่างอ่ะ แล้วจริงผมก็รายได้จาก YouTube ผมก็ไม่ค่อยจะได้ด้วยอ่ะ แล้วคือผมเห็นว่ามันมีอย่างอื่นที่ขายดีกว่าไงผมขายการ์ดมาก็เดือนกว่ารับได้มา 2,000 กว่านะครับก็เอามา ลงทุนมั่ง ขาดทุนมั่งอะไรนั่นแหละตามแหละก็โอเคไม่พูดพร่ำแล้วกันต้องกูบอกจะปิดคลิปมาหลายครั้งแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ปิดเลยโอเคก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากฟังเรื่องขายการ์ดเลยผมก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยทำคลิปเล่าให้ฟังอีกทีนึงแต่คลิปนี้ตรงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ